เกาหลีเหนือถือว่าเป็นประเทศลึกลับที่คนทั่วไปอาจจะไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ภายใต้การปกครองของผู้นำอย่างคิมจองอึน แต่ข่าวที่ออกมาก็แสดงให้เห็นว่าหลายๆคนที่อยู่ในประเทศนี้ถูกครอบงำโดยผู้นำเผด็จการสุดโต่ง ที่พวกเขาควบคุมสื่อทุกช่องทางเพื่อให้เผยแพร่ตามที่ใจปรารถนา เจ้าหน้าที่ทหารที่สอดส่องประชาชนอย่างเข้มงวดว่าใครที่คิดไม่ดีกับผู้นำและกองทัพจะต้องได้รับโทษ รัฐบาลปลูกฝังค่านิยมเทิดทูนผู้นำยิ่งกว่าสิ่งใด ประชาชนเกลียดชังประเทศอื่นๆที่คิดว่าเป็นศัตรูของเกาหลีเหนือ แน่นอนว่าสิ่งที่ปลูกฝังเหล่านี้ไม่ได้ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วัน แต่พวกเขาใช้สื่อและคำพูดต่างๆชักจูงประชาชนมานับสิบสิบปี ตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบัน ซึ่งคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพบกับ เจ็ดสิ่งที่เกาหลีเหนือโฆษณาชวนเชื่อประชาชนมาตลอด ดาวน์โหลด LunaM ชวนคุณมาตี้กันได้แล้ววันนี้ ทั้งใน App Store และ Play Store หนึ่ง ลัทธิบูชาบุคคล ผู้นำของเกาหลีเหนือ คือคนที่เหนือมนุษย์ธรรมดา ความอัจฉริยะของผู้นำคือสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ชาวเกาหลีเหนือยอมรับ ว่าผู้นำนั้นมีความสามารถเหนือกว่าคนธรรมดาทั่วไปมาก หรืออาจจะคิดว่ามีบารมีพอที่จะดูแลประเทศนี้ได้ ยกตัวอย่างเช่นคิมจองอิล มีประวัติที่ชาวเกาหลีเหนือต้องรับรู้ไว้ว่าคิมจองอิลนั้นเกิดขึ้นมาบนโลกนี้พร้อมกับเรื่องเหนือธรรมชาติ โดยหนังสือชีวประวัติของเขาระบุว่าคิมจองอิลเกิดที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์เพกตู ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง และในขณะที่เขาเกิดนั้นฤดูหนาวตามธรรมชาติกลับแปรเปลี่ยนเป็นฤดูใบไม้ผลิพร้อมกับเกิดรุ้งกินน้ำด้วย นอกจากนี้เขายังเป็นนักกอล์ฟที่เก่งที่สุดในโลก โดยในครั้งแรกที่เขาได้ลองเล่นกีฬาชนิดนี้ เขาก็สามารถทำโฮอินวันได้ถึง สิบเอ็ด ครั้ง รวมถึงตั้งแต่เกิดจนกระทั่งเสียชีวิต คิมจองอิลไม่เคยถ่ายอุจจาระเลย รวมทั้งเขายังเป็นผู้คิดค้นแฮมเบอร์เกอร์ด้วย ส่วนคิมจองอึน มีการสร้างภาพให้คิมจองอึนนั้นดูเป็นคนที่แข็งแกร่ง เราจึงเห็นสื่อของเกาหลีเหนือที่อวยว่า คิมจองอึนนั้นเป็นคนพิชิตยอดเขาเพกตูที่สูงถึง เก้าพันยี่สิบสอง ฟุต และเป็นเขาที่สูงที่สุดในเกาหลีเหนือด้วยตัวคนเดียว สามารถขับเรือยอชต์ได้ตั้งแต่ สาม ขวบ และตอน เก้า ขวบ ก็แข่งเรือยอชต์ชนะ ซี อี โอ ของบริษัทเรือยอชต์จากต่างประเทศที่มาเยือนเกาหลีเหนือในขณะนั้น ซึ่งชีวประวัติที่เกินจริงต่างๆ ถูกบรรจุเข้าสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อการสอน ทำให้ประชาชนซึมซับว่า พวกเขาคือผู้นำที่ควรค่าแก่การเคารพ และมีบารมีมากกว่าคนทั่วไป สอง สอนให้พึ่งตัวเองเป็นหลัก ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดจากภายนอกประเทศ จูเช่ หรือปรัชญาพึ่งตัวเอง อุดมการณ์แบบพึ่งพาตัวเองของนายคิมอิลซุง ซึ่งดัดแปลงมาจากอุดมการณ์ของมาร์กซิส และมีการปรับมาใช้เป็นอุดมการณ์ของรัฐ โดยอยู่บนพื้นฐานการพึ่งตัวเองเป็นหลัก หลักปรัชญาจูเช่ยังเน้นถึงความสามารถการปกป้องประเทศ และการรักษาเอกราชอธิปไตยไว้ด้วยตนเอง รวมถึงเลี้ยงปากท้องด้วยลำแข้งของตัวเองด้วย ซึ่งมันเป็นที่มาของการแยกตัวโดดเดี่ยว และปิดประเทศต่อโลกภายนอก แต่การพึ่งพาตัวเองของประชาชนแบบไม่พึ่งต่างชาติทำให้สิ่งจำเป็นหลายๆอย่างขาดแคลน ตั้งแต่อาหาร เทคโนโลยี การจัดสรรแบบไม่มีประสิทธิภาพทำให้ความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ประชาชนอดอยากยากไร้อยู่มากมาย มีแค่ประชาชนบางกลุ่มเท่านั้นที่พอจะอยู่ได้ในกรุงเปียงยาง นอกจากอาหารแล้ว ยังมีเรื่องของยารักษาโรค ที่ประชาชนหลายๆส่วนไม่สามารถซื้อได้เนื่องจากมีราคาแพง ตลาดมืดที่ทางการไม่อนุญาต ต้องเปิดกันแบบลับๆ เพื่อให้ประชาชนใช้สิ่งของหรือเงินเพียงน้อยนิด แลกเปลี่ยนสิ่งของด้วยกันเอง ทำให้พิสูจน์ได้เห็นว่าปรัชญาจูเช่นั้นใช้กับประชาชนทั้งหมดของประเทศไม่ได้ สาม สื่อที่แสดงให้เห็นว่าประชาชนของพวกเขารักผู้นำมาก ไม่ว่าผู้นำของเขาจะเดินทางไปที่ไหน เช่นเยี่ยมเยียนราษฎร จะมีประชาชนออกมาต้อนรับแบบล้นหลาม มีการร้องไห้แบบปลื้มปิติ แสดงความดีใจ ทำให้ภาพที่ออกมานั้นเป็นภาพที่ดูน่าประทับใจสำหรับผู้ที่พบเห็น รวมถึงการเสียชีวิตของผู้นำคนก่อนอย่างคิมจองอิล ประชาชนหลั่งน้ำตาให้กับความโศกเศร้าครั้งนี้ ผู้คนต่างร้องไห้ระงมสุดชีวิต เสียงคร่ำครวญที่ดังกระหึ่ม ทำให้ภาพนี้ถูกจดจำไปทั้งโลกผ่านรายการโทรทัศน์ของเกาหลีเหนือ แต่ยังไงก็ตาม ย่อมมีผู้คนสงสัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าความรู้สึกโศกเศร้าหรือดีใจนั้น เป็นของจริงหรือแค่เพียงอุปทานหมู่กันแน่ ผู้แปรพักตร์คนหนึ่งได้ให้สัมภาษณ์ว่า ช่วงที่คิมอิลซุง ผู้เป็นปู่ของคิมจองอึนได้เสียชีวิตลง ผู้คนในเมืองได้นำดอกไม้มาไว้อาลัยให้กับรูปปั้น พวกเขาร้องไห้อย่างหนัก ทุบตีพื้นดิน เพื่อแสดงให้เห็นถึงความโศกเศร้าเสียใจ ซึ่งมีกล้องของทางรัฐบาลกำลังบันทึกภาพเพื่อออกข่าวในขณะนั้น รวมถึงทหารที่กำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ ทำให้ไม่สามารถแยกแยะได้ว่า พวกเขาเสียใจจริงๆ หรือเป็นเพียงความหวาดกลัวที่ต้องปฏิบัติเพื่อไม่ให้ภัยมาถึงตัวเพียงเท่านั้น นอกจากทหารที่คอยจับตาดู ยังมีผู้คนอีกจำนวนมากที่รักและศรัทธาในผู้นำ จะคอยเป็นหูเป็นตาให้รัฐบาล รายงานผู้ที่ไม่จงรักภักดีให้ได้รับโทษ หากพวกเขาไม่ซาบซึ้งในตัวของผู้นำ เพราะสื่อที่ทางเกาหลีเหนือเปิดให้ประชาชนมาชั่วระยะเวลานาน ทำให้พวกเขาศรัทธาอย่างมากว่า ผู้นำของพวกเขาทำเพื่อประเทศนี้จริงๆ สี่ ประเทศอื่นไม่ได้ดีกว่าเกาหลีเหนือ สื่อการเรียนการสอนของเกาหลีเหนือนั้นได้ปลูกฝังเอาไว้ว่าประเทศเกาหลีเหนือเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ เป็นประเทศที่ดีกว่าหลายๆประเทศ มีการพัฒนาที่ก้าวไกลกว่าประเทศอื่นๆ มีนักกีฬาเป็นแชมป์โลกแทบจะทุกประเภท มีบุคลากรที่ทรงคุณค่ามากมาย รวมถึงทางรัฐบาลยังปลูกฝังให้เกลียดชังบางประเทศ เช่นอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ให้คิดว่าประเทศเหล่านี้คือประเทศวายร้าย ที่คอยขัดผลประโยชน์ของเกาหลีเหนือ และไม่ได้เจริญไปกว่าเกาหลีเหนือเลย แต่ความสงสัยใคร่รู้ย่อมมีอยู่ในตัวมนุษย์หลายๆคน แม้ว่าทางรัฐบาลจะป้อนข้อมูลที่สวยหรูให้กับประชาชน แต่ในความเป็นจริง ชาวเกาหลีเหนือบางส่วนที่ได้รับข้อมูลจากภายนอกประเทศ เช่นแฟลชไดรฟ์ แผ่นซีดี หนังสือ โปสเตอร์ ซึ่งมาจากตลาดมืด บอลลูน และขวดน้ำที่ลอยมาจากทางเกาหลีใต้ ทำให้ประชาชนได้รู้ความจริง ว่าเกาหลีเหนือนั้นไม่ใช่ประเทศที่ดีที่สุด ยังมีประเทศอื่นๆที่ดีกว่า พวกเขาเปรียบเทียบง่ายๆจากละครหรือซีรีส์เกาหลีใต้ ที่ชาวเกาหลีเหนือบางคนลักลอบนำข้อมูลเหล่านี้เข้าประเทศมา เมื่อประชาชนเหล่านี้เห็นสิ่งที่ทางรัฐปิดบังมานาน ก็เกิดข้อสงสัยหลายๆอย่างและอยากรู้มากขึ้นไปอีก และแน่นอนว่าพวกเขาก็มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเอง แต่ยังไงก็ตาม พวกเขาไม่สามารถวิจารณ์ผู้นำหรือรัฐบาลในที่สาธารณะได้ ห้า สื่อแทบทุกอย่างจะเน้นไปที่การเชิดชูผู้นำ ผู้ที่อพยพมาจากเกาหลีเหนือให้สัมภาษณ์ว่ารายการทีวีนั้นมีแต่รายการไม่หลากหลายเหมือนประเทศอื่นๆ รายการทีวีที่ออกอากาศทั้งวัน จะพูดถึงผู้นำประเทศว่าทำอะไรที่ไหน ฉายภาพวนไปวนมา เพื่อให้เห็นว่าผู้นำของเขาทำงานหนักเพื่อประชาชน พร้อมบรรยายกรอกหูว่า ผู้นำของเขาทำงานแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเพื่อประชาชน ซึ่งแน่นอนว่ามีประชาชนบางกลุ่มก็อาจจะตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าผู้นำของเขาดีจริงหรือเปล่า แต่ยังไงก็ตาม พวกเขาจะพูดกันได้ในที่ลับๆเฉพาะกลุ่มเท่านั้น เพราะยังมีประชาชนอีกจำนวนมากที่ภักดีต่อผู้นำสูงสุด จะคอยรายงานผู้ที่คิดไม่ซื่อและสงสัยในตัวผู้นำ หก มีการ์ตูนปลูกฝังความเป็นเกาหลีเหนือ การ์ตูนย่อมเป็นสิ่งที่ดึงดูดสำหรับเด็กๆ หลายๆประเทศอาจจะมีการ์ตูนที่น่ารัก การ์ตูนสดใสเหมาะกับวัยกำลังเรียนรู้ แต่ทว่าการ์ตูนของเกาหลีเหนือนั้นปลูกฝังให้เด็กรักชาติ และปกป้องผู้นำของเขาสุดชีวิต โดยการ์ตูนส่วนใหญ่ที่ฉายบนโทรทัศน์จะแทรกเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการต่อสู้รบทางทหาร ศิลปะการต่อสู้ การต่อต้านชาติที่เป็นปรปักษ์อย่างเช่นอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ปลูกฝังยึดมั่นอุดมคติแบบเกาหลีเหนือ ความภูมิใจในชาติตัวเอง ปลุกความฮึกเหิม ส่งเสริมให้เด็กอยากรับใช้กองทัพ ซึ่งแน่นอนว่ามันมีอิทธิพลต่อเด็กมาก ทำให้เด็กที่กำลังอยู่ในวัยเรียนรู้ ถูกรายล้อมไปด้วยการ์ตูนที่ทางรัฐบาลกำหนดขึ้นมา ซึ่งเด็กจำนวนมากจะค่อยๆซึมซับสิ่งที่รัฐบาลอยากให้เป็น ผ่านสีสันของการ์ตูนมากมาย แต่ยังไงก็ตาม ยังดีว่ามีการ์ตูนอื่นๆ ที่ส่งเสริมพัฒนาของเด็กบ้าง เช่นการ์ตูนที่สอนความปลอดภัยบนท้องถนน รวมถึงการป้องกันอุบัติเหตุในชีวิตประจำวัน เจ็ด การใช้อินเทอร์เน็ตที่ไม่เสรี อินเทอร์เน็ตที่เกาหลีเหนือถูกจำกัดข้อมูลต่างๆจากรัฐบาล แม้ว่าทางรัฐบาลจะบอกว่าอินเทอร์เน็ตนั้นเป็นสิ่งที่ประชาชนใช้เปิดโลกจากการเรียนรู้ทั่วโลก แต่ความเป็นจริงประชาชนชาวเกาหลีเหนือไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอย่างแท้จริง ทำให้พวกเขาไม่รู้ถึงโลกภายนอก ข่าวสารปัจจุบันของต่างประเทศ รายละเอียดของทั้งในประเทศและนอกประเทศ ซึ่งถูกปิดกั้นไว้เหลือแค่เพียงข้อมูลที่พวกเขาอยากให้รู้เพียงเท่านั้น มันเปรียบเสมือนโฆษณาชวนเชื่อว่าเกาหลีเหนือให้เสรีภาพกับการใช้อินเทอร์เน็ตของประชาชน และนอกเหนือจากอินเทอร์เน็ตที่ถูกจำกัดแล้ว เหล่าผู้คนที่ใช้คอมพิวเตอร์จะไม่ได้ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows หรือใช้ Mac โอ เอส แต่จะเป็นระบบที่ชื่อว่า Red Star เป็นระบบที่คอยสอดส่อง ควบคุมพฤติกรรมประชาชนที่แอบเอาข้อมูลจากภายนอกมาใช้ และจะจับกุมเมื่อพวกเขาฝ่าฝืนกฎที่ตั้งเอาไว้ และทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เกาหลีเหนือพยายามปลูกฝังประชาชนมาเป็นเวลาหลายสิบปี ทำให้ประชาชนถูกปิดหูปิดตา พวกเขาดูเหมือนว่าจะไม่รู้ว่าประเทศเกาหลีเหนือและผู้นำของเขาไม่ได้ดีแบบที่คิด แต่การปิดหูปิดตานั้นย่อมทำให้มีคนอยากรู้อยากเห็นกันมากขึ้น แม้ว่ายังมีคนอีกจำนวนมากที่ยังไม่รู้ว่าโลกภายนอกเป็นยังไง แต่ก็มีคนจำนวนหนึ่งที่ได้รับสื่อจากภายนอก ผู้ที่ลักลอบออกนอกประเทศ หรือผู้ที่เคยเดินทางไปต่างประเทศ ได้รู้ว่าพวกเขาถูกโฆษณาชวนเชื่อหลอกลวงกันมานาน และผู้นำของเขาก็ไม่ได้ดีอย่างที่พวกเขาคิด หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาสิ่งที่น่าสนใจมาเล่าต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ